โถ
กูได้ประชุมไหมเนี่ย
ชุดขาวเหรอไอ้สัตว์ชุดขาวเคยกลัวที่ไหนชุดขาวอ่ะชุดขาวอ่ะชุดขาวเคยกลัวกูถามจริงชุดขาวอ่ะชุดขาวอ่ะไอ้สัตว์ เคยกลัวที่ไหนอ่ะชุดขาวมาเฟียเหรอ มาเฟียเหรอมาเฟียเหรอมาเฟียมาเฟียเหรอ
กูช่วยรับอีก
ขาวเหรอไอ้สัตว์
มีตัวที่ทำอยู่แล้วอยู่
ผู้หญิงกูก็ซัดหมดอ่ะกูบอกเลย
แต่มันขาดไม่เยอะไอชมมันขาดไม่กี่ชุดเองเพื่อน
อ้าว ทำไมทุกคนมันยืนอยู่เหมือนเดิมเลยวะ นี่ไงชุดขาวไอ้สัตว์ให้ดู เหี้ย ขาวไม่เท่าไหร่หรอกบอกเลย โอ้ย มึงจะยิงทำไม เฮ้ยไอจุดสิบเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา เราไปแทงมันอะมันได้ป่าวะ เอ็น พี ซี อะ เราไปแทงมันได้ป่าวะแทงแล้ว เอ็น พี ซี มันจะหายวะสงสัยวะ ไหนวะมีอะไรวะ เอ็น พี ซี จุดสิบ อันนี้คือทำอะไรอ่ะอันนี้เป็นคอนเนอร์
ว่าไงโจ๊กใช่
ต้องขายจุดสิบ
ใช่ไอ้โจ๊กจะขายหรอ
ไม่ได้ขายผมสงสัยอย่างหนึ่งถ้าสมมติผมแทงไปมันยังอยู่ไหม ลอง
มันแทงไม่ตาย
ใช่หรอ
แค่แค่
อ้าวตำรวจมาพอดีพี่ตำรวจครับพี่คอนเนอร์บีซีรอขายจุดสิบอยู่ ในตัวมีในในรถมีของ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่เชื่อลองตรวจไม่เชื่อลองตรวจเช็คเลย
ครับลงจากรถหน่อยฮะ
ไม่มีครับคุณตำรวจ
ขออนุญาตลงจากรถหน่อย
ไม่มีไม่มีก็ลงจากรถดิพี่
เพื่อความ
ไม่มีไม่มีจริงๆครับไม่มี
ขออนุญาตยิงล้อนะ
ตำรวจมาเช็คพอดีด้วย พี่ตำรวจสรุปเขาสรุปเขามีของไหม
เขายิงผมไปแล้วไม่รู้อ่ะ
โอ้โหแสดงว่ามีประกาศจับดิเขาทำร้ายร่างกายพี่ตำรวจอ่ะ
ใช่ฮะ
อ้าวคอนเนอร์โดนรวบคอนเนอร์โดนรวบ คอนเนอร์โดนรวบแล้ว กักตัวอยู่ ฮะ
มาดูอะไรเร็ว
มีสิ่งเลย
ไหน
ดูนะ
เต้าจะทำอะไร
ดูนะดูนะดูนะ
มันขนาดนี้เลยเหรอวะ
อะไรนะโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเรามีเสียงเรือด้วยเหรอ
เย็ดเป็ด
พี่โจ๊กแต่งรถไหมแต่งรถไหม
ไม่อยากแต่งรถให้อ่ะอยากแต่งตัวให้ได้ปะ ไม่พี่พายุอยู่ในบอลนี่หว่า พี่พายุ
แน่ ยังไงครับ
ไม่ได้มองดูว่าตอนแรกมีแต่อายุ แต่ว่าจะแต่งเลยเปล่ารถอ่ะ
แต่งครับแต่งแต่งงาน
หยุดพูดอย่างนี้สิ
สี่สามสามแปดศูนย์ครับ
อะไรเขาผ่านไปถึงไหนแล้ว
ขอข้าวหน่อยครับ
ขอข้าวเหรอ
ไม่มีข้าวค่ะไม่มีข้าว
ไม่เข้าไปข้างใน
อ๋อเขาเข้าเหรอ
แล้วโจ๊กอยากเข้าเปล่า
อ่ะจะเล่นอะไรพูดไปอ่ะพูดไปพูดไป
ข้างในอ่ะนะ
เข้าไปข้างในใจอยู่
จะเลือกพี่พาพี่พายุนี่น่ารักนะ
เฮ้ย
เงียบทำไม
แล้วพี่จะพูดทำไม พี่เลิกจงสิ
ยูสีนี้แหละพอแล้ว
เดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิดอีก แล้วก็พูดกันไปเรื่อยชาวบ้านเนี่ยมันปากไวอยู่ด้วย
ได้ได้
โอเคโอเคโอเคอ่า
พี่ก็ชงแค่ตอนอยู่กับโจ๊กสองคนหรือเปล่า
นั่นเลยเดี๋ยวมันถึงหูถึงตาชาวบ้านอีก
อ๋อโอเค
เสียหายหมดผมเสียหายหมดแบบเนี้ย
ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
อะไร
Two hours later.
คือพี่แค่ตัดเขาไม่ขาดอ่ะดิ
ไม่เป็นไรหรอก
คือพี่อย่าไว้ใจเขาแต่พี่ไม่เชื่อใจเขางงไหม
ไว้ใจเขาแต่ไม่เชื่อใจเขาเหรอ
งงก็ปะงงปะผมก็ว่าก็งงอยู่นะผมยังพูดแล้วงงเลย
งงเหมือนกันเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ เจ็บไม่จำจริงๆพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรเจ็บแค่วันเดียวแหละ
พูดเท่ชิบหาย อิตาลีสักห้าแสนไหม
พี่โจพี่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ โจไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่กันโตแต่ต้องข้างหน้าตะนองพอโตช่วยโจออกค่าคอนโด อยู่กับโจนั้นมันลำบากนะ
เออลำบาก
ไม่ว่าน้องจะทน
お前はもう死んでいる。
โอ้ย ชิบหายชิบหายแล้วฮัลโหลคุณผู้หญิงขอโทษครับ เป็นอะไรไหมผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งขึ้นรถมา
เกือบตุยเลยอ่ะ
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจน่ะ รับปูนจำนวนมากจูดี้ไม่ใช่ไม่ใช่จูดี้นี้คนละจูดี้กัน ถ้าจูดี้ จูดี้ที่เราคุยคือจะไม่มีทางพิมพ์คำว่างับเด็ดขาด เก้าสองสี่หนึ่งแปดไม่ใช่ผมกดเบอร์ให้ดู เก้าสองสี่หนึ่งแปด อ่ะไอ้เหี้ยถูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลยหัวเราะทำไม
อ้าวมีอะไรหรือ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือ ตอนแรกเห็นเห็นมันจูดี้หลายคนไงก็เอ้ยใช่จูดี้อันนี้หรือเปล่าว่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยลองโทรมา
ไอ้มีจูดี้คนเดียวคนนี้แหละ
อ้าวไอ้เคยเห็นมันมีจูดี้มิเชลจูดี้นามสกุลไอ้เสียวๆอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อจูดี้เสียวๆได้เหรอ
ใช่ครับชื่อจูดี้เสียวไหมจ๊ะ
อ๋อ
จำเบอร์ได้เลยไม่ธรรมดา
ไอนะบอกไว้ก่อน
โอเค ดูเรื่อง
ทำอะไรทำอะไร
รับเคสอยู่ครับรับเคสอยู่
โอเคฝนตกหนักนะระวังลื่นนะ
อันนี้คือไม่ได้เป็นอะไรแต่เป็น
เป็นห่วง
อืม กว่าจะรู้เรื่อง
โอเคบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย โอ้โหตั้มกันไหนครับ
ช่าง
ครับ
ช่างผมเคยผมเคยไปดูเว็บไซต์หนึ่งมา
ครับผม
กระเป๋าอะไรนะ
แบบช่างหิวเงินแล้วก็แบบไม่รับแก๊งไม่รับแก๊งไม่รับกล่อง
โจ๊กอยู่ไหนครับ
ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่
รับแต่
ใช่ไหม
มีอย่างงี้ด้วยเหรอ
มีมีมี
ไม่ผมฟังฟังฟังเหตุผลผมก่อนฟังเหตุผลผมก่อน
มีมี มีมี พี่โจ๊ก
ฟังเหตุผลผมก่อน
ไหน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 
คือเหล็กเนี่ยมันแท่งละสามสิบหกถูกไหมสิบแท่งมันสามร้อยหกสิบแต่ใช้ในเมืองเนี่ยมันมันลดแค่สองร้อยมันขาดทุนผมก็เลยแนะนำลูกค้าบอกว่าเออให้ใช้นอก
พี่โจ๊กกระเป๋าอะไรครับ
นี่เป็นช่างที่ดีนะเนี่ย
A few moments later.
อ้าวไอ้จัดขโมยรถกูเฉยไอ้ที่กูมาซ่อมรถให้แท้ๆอะไรมันน่ะ เฮ้ย
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไรอ่ะแบ็ค
โอ้โหเหลือจะเชื่อ
พี่โจอยู่ไหนให้ไปรับไหม
อยู่แลนเหลืองมารับหน่อย
โจ๊กโดนคนที่เรียกเคสขโมยไปเหรอพี่
เหงาเลยกู
ไม่มีครับช่าง
เจ็ดร้อยครับห้าสิบสอง
พี่โจ๊ก
ได้ครับ
พี่โจ๊ก
ขโมยใครอ่ะ
เนี่ยพี่คนนี้
เอาอารถมาคืนแล้วนะโจ๊ก
โอเคสุดยอด
เขาบอกว่าเอาไปผิดคัน
โอ้โหผิดคันรถผมจอดขวางอยู่คันเดียวรถเขามีเป็นสิบบอกผิดคัน ผมลงจากรถมาคนมุงมองเป็นสิบไม่มีทางผิดคัน
เขาอยู่อ่ะ
เอาที อย่างน้อยอย่างน้อยเขาก็เอามาคืน
ขอบคุณครับ
ใจดีอีกละ อย่างน้อยเขาก็เอามาคืน
ก็ปกติก็ไม่ได้ใจร้ายนี่
ใช่ครับ
ใจดีแล้วอย่าไม่มีคนชอบเลยใจร้ายจะเป็นเหลือเลย อยู่
ในทวิตนี่ใส่กันในถนนเลยเห็นปะ ดูในทวิตดิ
โอ้ ยโหยเกิน
ใส่โหดเลยอะ เล่นกันกลางลานจอดเลยเหรอ
คือกดลงกับพื้นเลยวะ
วันนี้โดน โอ้โหเฮียแม่ง แม่งโคตรโหดเลยว่ะ เฮ้ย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 พี่กอย่าเป็นไร
กอย่าอย่าดิ้นเอ้ยลอย
นี่เหมยเหมยเหมยมันนี่นี่เหมยมันนี่นี่ ไหนยืนยืนทำคนเดียวให้ดูหน่อยมันมีท่าอะไรบ้างยืนห่างๆนะยืนห่างๆนะ มันนี่มันนี่มันนี่
จะไม่ใช่กับใครล่ะ
ไม่อยากรู้เฉยๆยืนห่างๆอ่ะทำให้ดูหน่อยมีท่าอะไรบ้าง
ท่าปกติเหรอ
เออมันมันมันอัพมาเยอะป่ะมันอัพมาเยอะป่ะ
เยอะ
เอาเอาท่าปกติเอาไม่เอาท่าเจอ่ะ
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะอันต่อไป อันต่อไปอ่ะ
โอ้ค้างเลยเอาโจ๊ก โจ๊กเหมือนเพิ่งโตมา
ไม่แล้ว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  X ก่อนกด X ทีหนึ่ง X ทีหนึ่งก่อน X ทีหนึ่ง X ทีหนึ่งหายไหมอ่ะแล้วทีนี้กด เอฟ สาม ได้ไหม เอฟ สาม
ไม่ได้ โจ๊ก
ต้องทำกับพี่กอย่าให้อยู่
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เอาก็เป็นแฟนกันทำไมทำเรื่องกันไม่ได้อ่ะเฮ้ยเอาอีกแล้ว
โจ๊กไปบอกพี่ดำให้ลดราคารถด้วย โจ๊กเร็ว
ไหนดูดูดูท่าหน่อยทำให้ดูหน่อยอยากเห็น
มันทะลึ่งกันดิ
อ่ะแล้วเป็นอะไรอ่ะก็เป็นแฟนกัน อยากเห็นท่าเจทำกันให้ดูหน่อยดิ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ก็เอาก็เอาที่มันแบบไม่ขนาดนี้นี่
มันมันมันเยอะดิ อ่าเนี่ยเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
โจ๊กโจ๊ก ทำไม่ได้
ว่าไงครับ
ดูดูท่านี้พี่จงทำ
อุ้ยนัวนัว
เออท่าแบบที่มันสนิท
โจ๊กโจ๊กดูโจ๊กดูโจ๊กดู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่เนี่ยด้านเนี่ยแบบพี่ริ้วรอยเนี่ยน่ารักอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างนั้นไม่เอาเฮ้ย
พี่ลอยพี่ลอยต่อเลยพี่พี่ลอยต่อเลย
ยาวน้องยาวเลยยาวเลย ยาวเลยน้องยาวเลย
แล้วมีไหน มีเสียงไหมมีเสียงไหม
ไม่มียายาดีกว่าน้องยาดีกว่า
เออดีละ
มีซาวเหรอ
อันต่อไปอันต่อไปดูอันต่อไป
นัวนัว
อ่าแล้วนอกจากท่านเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหเอาดอ
โอ้ คือเอาดอเลยเหรอเธอ
อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวกดนี้
คือแบบเฮ้ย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 ตรงนั้นนั่นนี่